สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Hometopia นะครับ เป็นเกม beta ใน Steam นะครับ ก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เป็นเกมมาใหม่นะครับ ปีนี้เลย เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยผมก็เพิ่งมาเล่นในครั้งนี้เหมือนกัน โอเค เราไปเข้าในเกมกันดีกว่า มา นี่คือเกม Hometopia ข้างในว่ะ นี่คือข้างในเกมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเค เราจะสร้างบ้านโนบิตะ สร้างก่อน ถ้ามโนทางข้างในจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทางเข้าบ้านเดินมาปุ๊บ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอื้อมออกมาใช่ไหม ไม่เอื้อมดิ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องซักผ้า ห้องน้ำโนบิตะจะแยกกัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็โล่งไม่ใช่โล่งๆดิ นี่มันเป็นอย่างนี้นี่ แล้วก็เดินเข้ามาก็เห็น โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ประตูยังใหม่ นี่เลย ตามในเรื่อง นี่ ห้องน้ำแยก แล้วก็ห้องครัว เอ๊ะ ด้านนี้หรือด้านนี้วะ ผมลืม ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ผมลืม อยู่ด้านไหน ด้านนี้มั้ง <laughs> ผมแม่งลืมว่ะ โอเค อันนี้ก็จะเตามโน เตามโน โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ เป็นโต๊ะ ไม่ใช่โต๊ะกลม โต๊ะอย่างนี้แหละ ใช่ ผมว่าใช่ละ บ้านโนบิตะแคบเว้ย นี่เลย ปิดทึบ นี่ ตรงเนี้ย ทุบทิ้ง ผมว่าไม่มีชัวร์ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เป็นทางเข้า นี่ เริ่มมา ผมเริ่มมาว่ะ ท่านผู้ชมครับ ผมเริ่มมาแหละ เริ่มมา นี่ไง เริ่มมาแล้ว ที่นอนของโนบิตะเดี๋ยวจะใส่หน้าต่างก่อนดีกว่านะครับ อันดับแรก หน้าต่างรู้สึกว่าจะเป็นเลื่อนใช่ไหมต่างเลื่อนงี้ปะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนอะไรของโนบิตะก็แล้วแต่ตามสะดวก ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอันเดียว เอาคล้ายๆอย่างนี้ก่อน โอเค เราจะมาโนสร้างห้อง อะไร สร้างแค่ห้องข้างบนของโนบิตะไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เราจะหาหนังสือได้ที่ไหน ไปหนึ่งจุกก็ให้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของโนบิตะนั่นเอง รู้สึกโต๊ะนั่งจะเป็นแบบ เฮ้ย นี่ใกล้เคียง ใกล้เคียงสุดแล้ว จัดไปหนึ่งตับ นี่ก็ได้ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนโดเรมอน แต่ แปลนมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้คุณทำได้อย่างไร ตรงนี้ไม่มีหรอก ผมทำผิด ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนแบบนอนพื้นอะไรอย่างเงี้ย เอาหมดแล้วนี่หว่า อย่างสวยงาม มีช่องอย่างนี้ด้วย โอ้โห อย่างสวยมีแสงแบบ รอดส่องอย่างนี้ด้วย เอาว่ะ อันนี้แล้วกัน นี่ อย่างนี้เลย เป็นโต๊ะรับแขก ใช่หรือไม่ แล้วก็จะนั่งกันบนพื้นกลมๆ แต่ไม่มีผมเอาเป็นโซฟาไปก่อนแล้วกัน นี่อันนี้แทนได้ปะ ได้แหละ ใช้แทนไปก่อน นั่งรับแขกอะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นห้องนอนของพ่อโนบิตะ ตู้อะไรไม่รู้ วางไว้ก่อน ก็ประมาณนี้ โอเค จริงๆหน้าต่างตรงนี้ก็ควรมีป่ะ แต่ถ้ามีก็จะสวย สวยเลย สวยโล้น นี่ก็จะเป็นไม้ ห้องครัวก็จะใช้เป็น รู้สึกว่ามันจะเป็นตารางหมักอย่างงี้ นี่แหละ คล้ายๆกันเลย นี่แหละ ใช่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะมาตกแต่งสิ่งต่างๆที่เรียกว่าไฟ ห้องโนบิตะ อันดับแรกเลยมีโคมไฟนั่นเอง ข้างบนจะเป็นไฟสี่เหลี่ยม แต่ไม่มีครับ <laughs> ไม่มี มีแต่แบบนี้ เอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน ถ้ามันมีไฟแบบเหมือนในเรื่องญี่ปุ่นก็ดี เราจะตกแต่งด้วยต้นไม้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือต้นไม้ วางได้ไหม เฮ้ยได้ จริงๆในบ้านใครถ้ามีต้นไม้อยู่ บอกว่าบ้านคุณแม่งจะดูดีขึ้นมา แบบ 200% เป็นไง คือแบบแค่มีต้นไม้อะจริง เนี่ยมันก็ดูหรูขึ้นมาเลยนะ ความเขียวชอุ่มเนี่ย มันช่วยให้คุณเนี่ยช่วยได้เยอะ อย่ามีคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมแปลนเหมือนจังเลยครับพี่ โอ้โห เพราะว่าผมเรียนออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกนั่นเองครับผม ไม่อยากจะโม้อะไรมากมายนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือบ้านโนบิตะนะครับ ไม่ได้เหมือน 100% นะ ผมลองทำเฉยๆนะครับ แปลนก็ไม่ค่อยถูกอะไรมากมาย อะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะพาทัวร์กันดีกว่า อันนี้มันบั๊กนั่นแหละ ผมทำไม่ได้ เราจะเข้าไปในบ้านกันดีกว่า นี่เข้ามาปุ๊บ ปึ๊บปิดประตู ปิด ป๊อปนี่ เราก็จะเข้ามาเห็นบรรยากาศในบ้านแล้วนะฮะ นี่ครับ ทางเข้าบ้าน นี่ก็จะเดินเข้ามา เอารองเท้าฝากไว้ในนี้นะครับ เอ้า นี่ยังไม่ได้ทา โถ่เอ้ย อย่างงี้นี่ห้องซ้ายนะครับ จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ติดโซฟา ติดโซฟา ห้องจะแคบหน่อยครับเพราะว่าบ้านญี่ปุ่นเขาเน้นแคบนี่ก็จะเป็นแบบดูทีวีอะไรอย่างงี้คุยกับแขกไปอะไรอย่างงี้ครับด้านนอกครับด้านนอกก็จะเป็นแบบสวนหลังบ้านอะไรอย่างงี้ครับแต่ผมยังไม่ได้ทำสวนหลังบ้านเลยห้องถัดไปก็จะเป็นห้องนอนของพ่อโนบิตะกับแม่โนบิตะนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างงี้แน่นอนเปิดได้ครับนี่โอเค อีกห้องถัดไปก็จะเป็นด้านขวามือนะครับก็จะเป็นห้องซักผ้าแล้วก็ ติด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 จริงๆมันต้องดึงมา ดึงดึง ดึง ดึง ดึงมา ดึงดึงดึงดิ นี่ครับมันจะแคบมากครับในนี้แคบมากเว้ยคนญี่ปุ่นเขาอยู่ได้ไงอ่ะสุดยอดนี่ผมออกแบบตามญี่ปุ่นนะอย่าว่านะอย่าว่าอันนี้จะเป็นโทรศัพท์ครับแต่ผมไม่มีโทรศัพท์มาวางนะครับนี่จะเป็นห้องส้วมครับนี่ครับเหมือนในเรื่องเลยฮะนี่ครับห้องครัวนั่นเองเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคห้องขึ้นไปถัดไปของโดเรมอนกันเลยว่ะไม่ใช่โนบิตะนี่ครับนี่ตามในเรื่องเลยเดินมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บเข้ามาแล้วนี่นั่งปุ๊บทำหนังสือการบ้านอะไรกันแล้วแต่ นี่ก็จะเป็นห้องดูบรรยากาศข้างนอกครับเฮ้ยซูนิโอทำอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวผมจะปรับเป็นกลางโหมดกลางคืนดูเดี๋ยวก่อน เปิดไฟก่อนโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ก็ใช้ได้นะเฮ้ยถือว่าเหมือนกับโปรแกรม Sketchup เลยนะครับแล้วก็ลื่นกว่าด้วยใครที่สนใจแนวสร้างแบบนี้นะครับก็โหลดเบต้ามาเล่นก่อนได้นะครับถ้าถูกใจก็ซื้อเลยก็ถือว่าทำงานได้จริงโอเคสำหรับนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์กันได้นะครับตัวนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ next time bye เจอกัน